ซูกิชิแบรนด์ปิ้งย่างสไตล์เกาหลีอันดับหนึ่งของไทยนะคะ ร่วมกับสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติ เมืองนวัตกรรมอาหาร มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ มหาวิทยาลัยแม่โจ้นะคะและมหาวิทยาลัยกรุงเทพ จัดงานแถลงข่าวการจัดการแข่งขันนะคะ ออกแบบบรรจุภัณฑ์เพื่อสังคมที่ยั่งยืน ชิงแชมป์ประเทศไทยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ภายใต้แนวคิดนะคะสานต่อพลังนิสิตนักศึกษา สู่นิสิตนักศึกษามืออาชีพ เพื่อเฟ้นหาสุดยอดนักออกแบบรุ่นใหม่นะคะที่จะมาร่วมกันสร้างสรรค์บรรจุภัณฑ์ที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม และตอบโจทย์ความต้องการของสังคมและผู้บริโภคยุคใหม่ โดยผลงานการออกแบบของทีมที่ผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศนะคะจะได้ถูกตีพิมพ์เพื่อเป็นประโยชน์ต่อสังคมและภาคอุตสาหกรรม และสำหรับผลงานที่ได้รับรางวัลชนะเลิศนะคะจะมีโอกาสนำมาผลิตจริง เพื่อสร้างมูลค่าและเป็นผลงานที่สร้างสรรค์โดยเยาวชนไทยอย่างแท้จริง ไปเมื่อวันที่ สี่ สิงหาคมที่ผ่านมา นอกจากนั้นภายในงานนะคะยังได้มีการทำพิธีลงนามความร่วมมืออย่างเป็นทางการภายในงานนี้อีกด้วยนั่นเองค่ะ
ซูกิชิเนี่ยเราก็เติบโตมาจาก เอส เอ็ม อี อะนะฮะกว่า ยี่สิบห้า ปีที่ซูกิชิก่อตั้งมาตั้งแต่สาขาแรกเนี่ย เราก็มองว่าคือเราเป็นผู้เชี่ยวชาญที่เป็น chain restaurant นะครับที่เรามีไม่ใช่แค่เป็นอาหารเกาหลีหรือญี่ปุ่นนะครับเราก็คิดว่าเราน่าจะเป็น chain ที่หลากหลายที่มีอาหาร หลายๆประเภทนะครับแล้วก็เราก็มีการ เติบโตต่อเนื่องนะครับจากหลายๆแบรนด์ที่เราก่อก่อสร้างขึ้นมานะครับเพราะฉะนั้นคือกว่า ยี่สิบห้า ปีเนี่ยเราก็ถือว่าเราเป็น expert เรื่องของไม่ใช่แค่ ตัวอาหารที่เรา deliver ให้กับ ลูกค้านะครับแต่เราก็ เก่งในเรื่องของ retail ที่เป็น product ที่จะสร้าง มูลค่านะครับสำหรับ ลูกค้าที่สามารถที่จะซื้อใน retail แล้วก็สามารถ export ไปต่างประเทศได้นะครับอันนี้คือ จุดมุ่งหมายที่ ซูกิชิเราเองเนี่ยอยากจะตั้งเป้าให้ เป็นเป็น global brand นะครับที่ ลูกค้าได้ได้รู้จักเพราะว่าเราก็ได้ออกในงาน THAIFEX มาประมาณ สี่ ปีแล้วนะฮะแล้วก็ จาก inquiry ต่างๆหรือว่าคนที่สนใจเนี่ยเขาก็มองว่าเอ้ย product ที่ผลิตในประเทศไทยเนี่ยค่อนข้างที่จะดีนะครับเราก็อยากเป็นส่วนหนึ่งที่จะจุดประกายโปรเจกต์นี้นะครับที่เอา ingredient ที่เป็น localization ที่ดีของบ้านเราเนี่ยเอามาทำเป็น product ที่มาพร้อมกับ quality innovation story ต่างๆโดยเอาไอเดียของเด็กรุ่นใหม่ ของบ้านเราเนี่ยเอามาใส่เพื่อที่ทำให้ ตัว Product ตัวนี้ตอบโจทย์คนรุ่นใหม่แล้วก็ไม่ใช่แค่เทรนด์ในประเทศ ซูกิชิเองเนี่ยเราค่อนข้างที่จะพูดง่ายๆว่าเราจับเทรนด์ ในแง่ของร้านอาหารของต่างประเทศนะครับค่อนข้างเร็วเพราะฉะนั้นเราจะเข้าใจว่า เทรนด์ที่ต้องการของลูกค้าในประเทศหรือต่างประเทศเองเนี่ยเป็นยังไงบ้างเราก็จะเอาเทรนด์ตรงนี้มาใส่ใน Product แล้วก็จากที่ Facility ที่เรามีมาตรฐาน สำหรับผลิต เกี่ยวกับแล้วก็มีมาตรฐานเรื่องของ ไอ เอส โอ ต่างๆ หรือฮาลาลที่เดี๋ยวนี้ต่างประเทศที่ต้องการที่จะสำหรับ Export นะครับเราก็ตรงนี้เราก็มีมุ่งมั่นที่จะทำแล้วเราก็มองว่า Packaging เนี่ย เป็นสิ่งสำคัญเพราะว่าจากที่ ผมเองเนี่ยได้ไปเห็นจากต่างประเทศอย่างยกตัวอย่างอย่างญี่ปุ่นเนี่ยเขาก็ใส่ใจกับ product marketing หรือ packaging ตัวนี้ค่อนข้างเยอะมันจะทำให้ value ของ product เราเองเนี่ย สามารถที่จะทำให้ ต่อยอดแล้วก็ทำเป็นเป็นที่รู้จักได้ง่ายขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย บ้านเราเนี่ยผมว่า เอส เอ็ม อี เนี่ยยังขาดเรื่องของ product marketing ค่อนข้างเยอะ ก็เลยเป็นที่มาว่าโปรเจกต์นี้น่าจะเป็น จุดเริ่มต้นนะครับที่จะช่วยทั้ง เอส เอ็ม อี แล้วก็เด็กรุ่นใหม่ๆที่จะมี inspire ที่จะทำเรื่องของโปรเจกต์แบบนี้เพิ่มขึ้นทำให้ Product นี้มี story และทำให้ มัน added value ได้มากขึ้น เลยเป็นที่มาที่เป็น Pack to the Future ในในโปรเจกต์นี้ครับตัวโปรเจกต์นี้ จะทำให้ Product เนี้ยไปได้ไกลนะครับไปถึงระดับ global อย่างที่เรียนให้ทราบคือ ไม่ใช่แค่ Product ที่ดีนะครับ แต่ว่าเราเราต้องใส่ หลายๆอย่างเข้าไปในตัว Product ด้วยโดยเฉพาะ Packaging ที่สะอาดแล้วก็มาจาก แหล่งที่มาที่การผลิตที่ทำให้ คนรุ่นใหม่เนี่ยเดี๋ยวนี้เขา perceive ว่า ไม่ใช่แค่ อาหารที่อร่อยหรือ Product ที่มี Quality เขาต้องการรู้ว่า เรื่องของ waste ของของตัว Packaging เนี่ย ในการผลิตหรือในการที่จะย่อยสลายต่อไปเป็นมันมันมีความสะอาดแค่ไหนเพราะว่าตอนนี้ โลกเข้าสู่เรื่องของตระหนักเรื่องของ อี เอส จี นะครับแล้วก็ทุกหน่วยงานหรือ globally เนี่ยเขาก็ให้ความสำคัญกับ พลังงานสะอาดในการผลิตพยายามจะลดเรื่องของคาร์บอนนะครับเราก็เลย ต้องอยู่ในเทรนด์ตรงนี้ด้วยเพราะว่าการที่จะแข่งขันในตลาดโลกได้เนี่ยเราก็คิดว่า Packaging ก็เป็นส่วนสำคัญที่จะต้องอยู่ใน process นี้นะครับเราก็เลยมองว่าตัว process เนี้ยน่าจะเป็นจุดเริ่มต้น นะครับที่จะทำให้ มุมมองหรือ mindset ใหม่ของเด็กรุ่นใหม่เนี่ย การที่จะดีไซน์อะไรที่จะใส่ Product ที่ดี ก็ต้องดูเรื่องของ Packaging ตัวนี้ด้วย เพราะว่าจากที่เรียนให้ทราบคือที่เราเชิญ หก ทั้งหมด หก หน่วยงานเข้ามาร่วมด้วยเนี่ยเพราะว่า แต่ละหน่วยงานเขาก็จะมีเรื่องของ expertise นะครับที่จะช่วยทำให้ทุกอย่างมันครบมิติ นะครับ เพราะว่าตัวตัว packaging เนี่ยมันต้องเดี๋ยวนี้มันไม่ใช่แค่ ใส่เป็นกล่องหรือเป็นอะไรที่อะไรก็ได้แล้ว เราก็ต้องมองว่าเออต้องมันต้องมาตั้งแต่การดีไซน์ การยั่งยืน sustain การใส่เรื่องของ story ต่างๆนะครับ อันนี้เป็นสิ่งสำคัญว่าที่มาที่ไปต้อง trace back ได้ แล้วก็ มาจากสิ่งที่รักโลกนะครับ อันนี้คือเป็น key สำคัญเลยที่ที่จะทำให้ Product ปัจจุบันเนี่ย เติบโตได้ดี รวมถึงอันเนี้ย สิ่งที่สำคัญสุดคือ affordability นะครับ คือการดีไซน์ที่สำเร็จที่ success จริงๆเนี่ยมันต้องมาพร้อมดีไซน์แล้วก็เป็น affordable ด้วย ไม่ใช่ แพงเกินไปนะครับ จนจับต้องไม่ได้ แล้วก็รูปลักษณ์น่าซื้อน่าน่าที่จะ เห็นแล้วเนี่ย ดูแล้วน่าจะสบายตาแล้วก็ปลอดภัย อันนี้สำคัญที่สุด Welcome นะครับ คือเราเราอยากให้นักศึกษาหรือเด็กรุ่นใหม่ๆนะครับที่ที่อยากจะเข้าร่วมกิจกรรมนี้อยากให้สมัครเข้ามาจริงๆเรื่องของ criteria เนี่ยเราไม่ได้มีกำหนดค่อนข้างเยอะนะครับ เราก็อยากให้เข้ามาแล้วมาพร้อม innovation แล้วก็ความคิดใหม่ๆนะครับทำให้ เด็กรุ่นใหม่เนี่ยสามารถที่จะ ดีไซน์ได้เต็มที่เราก็อยากเปิดกว้างตรงนี้ครับ เด็กรุ่นใหม่เนี่ยเดี๋ยวนี้มีความ มีความที่จะเปลี่ยนแปลงค่อนข้างสูง แล้วก็ปัจจุบันเนี่ยความต้องการของเด็กรุ่นใหม่เนี่ยในในแง่ของผลิตภัณฑ์เนี่ยค่อนข้างเปลี่ยนไปอย่างรวดเร็วนะฮะเราก็เลยอยากให้เหมือนกับว่าผลิตภัณฑ์ในในรอบนี้ ในการดีไซน์ อินโนเวชันต่างๆของ packaging เนี่ยต้องจอบตอบโจทย์คนรุ่นใหม่ เพราะว่า เขาคำนึงถึงไม่ใช่แค่ คุณภาพหรือ quality ของ Product แต่ว่า ความลึกซึ้งของ Product เป็นมีที่มามี story ต่างๆ แล้วก็ Product จะต้อง sustainability นะครับ ทำมาจาก clean energy ต่างๆ เพื่อตอบโจทย์ ในในในเจนสมัยใหม่จริงๆครับ เพราะว่า หก หน่วยงานที่เรียนมาเนี่ยคือต่างทั้งทางมหาลัยแล้วก็ทางหน่วยงานต่างๆเนี่ยเขามี expertise นะครับ มีความเชี่ยวชาญในแต่ละอย่างนะครับ ซึ่งซึ่งน่าจะเป็นประโยชน์มากๆสำหรับเด็กๆน้องๆนี่ที่จะที่จะได้ความรู้ตรงนี้ เพื่อที่จะทำให้ ตัว innovation หรือ quality หรือตัว product ต่างๆในแง่ของดีไซน์ด้วย น่าจะออกมาได้ดีเพื่อแข่งขันในระดับ global ได้ครับ
เนื่องจากเป็นการแข่งขันในระดับอุดมศึกษานะครับ เราก็มีความร่วมมือกับน้องๆมหาลัยทั่ว ประมาณ ห้าสิบ แห่งทั่วประเทศนะครับ ในการที่จะเอาเรื่องของการดีไซน์ เรื่องนวัตกรรม เรื่องความยั่งยืนเนี่ยเข้าไปให้เขาได้มีส่วนร่วมในการแข่งขันด้วยนะครับ จริงๆแพลตฟอร์มนี้เป็นแพลตฟอร์มที่ดีที่เราสามารถที่จะได้มีความร่วมมือกับทั้งนั้น หก หน่วยงานที่พันธมิตรร่วมกันนะครับ แล้วก็มหาวิทยาลัยต่างๆเองนะครับ สามารถที่จะส่งน้องๆนักศึกษานะครับ ทั้งระดับปริญญาตรีโทและเอกเนี่ยสามารถมาแข่งขันได้
เอ่อจริงๆเอ่อเมื่อสักครู่เล่าไปแล้วเนาะว่าเอ่อตอนนี้มันก็มีโอกาสมาพร้อมๆกับความท้าทายตามกระแสความต้องการของผู้บริโภคนะคะเพราะฉะนั้นโอกาสที่น้องๆจะเอ่อใช้เวทีนี้เนี่ยเป็นเอ่อ อีกอีกกลไกหนึ่งที่จะทำให้น้องๆเองเนี่ยพัฒนาตัวเองขึ้นมาแล้วก็ทำงานที่ตอบโจทย์เอ่อของไม่ใช่แค่ตลาด ในประเทศไทยหรือซูกิชิเองตอบเทรนด์โลกด้วยนะคะแล้วก็จะได้เป็นการเตรียมความพร้อมของนักศึกษาต่างๆที่จะเมื่อเรียนจบออกไปนะคะเพราะเมื่อกี้จากที่เราฟังแล้วเนี่ยตามไทม์ไลน์เนี่ยก็จะมีน้องๆจะได้ลองทำจริงนะคะแล้วก็คนที่ชนะเนี่ยก็จะได้ผลิตจริงด้วยก็ก็คิดว่าเวทีนี้จะเป็นโอกาสของเขาที่จะได้ฝึกทั้งความคิดสร้างสรรค์นะคะฝึกการทำงานร่วมกันนะคะจะจะมีโอกาสที่จะ cross มหาวิทยาลัยกันนะคะแล้วก็ทำให้ อุตสาหกรรมอาหารของประเทศเนี่ยนะคะพัฒนาเติบโตต่อไปอย่างยั่งยืน
สำหรับมหาวิทยาลัยแม่โจ้เหมือนที่เขาบอกนะครับมหาวิทยาลัยแม่โจ้เนี่ยเป็นมหาวิทยาลัยที่มีความเชี่ยวชาญทางด้านการเกษตรนะครับโดยเฉพาะยิ่งปัจจุบันเนี่ยนะครับเราจะเน้นเกษตรสุขภาวะ นะครับแล้วมหาวิทยาลัยแม่โจ้เนี่ยก็จะอยู่กับชุมชน นะครับเพราะนั้นเรื่องของการผลิต หมอแม่โจ้จัดการให้นะครับแล้วก็ที่สำคัญคือเราพยายามเน้นนะครับนักศึกษานอกจากการผลิต เราก็มาในเรื่องของการออกแบบ ในเรื่องของการแพคเกจจิ้งนะครับตรงนี้ เพื่อที่จะให้ อาหารของเราเนี่ยนะครับเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมมากที่สุด นะครับแล้วถ้าเกิดว่าเราทำได้สุดท้ายก็คือรายได้เราจะลงไปสู่ชุมชน นะครับเพราะว่าเราเน้นเครือข่ายชุมชน
คือนอกเหนือจากนวัตกรรมแล้วนะครับ ผมอยากมองให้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  beyond ไปนิดหนึ่งนะครับนิสิตเนี่ยครับจะมีโอกาสได้ เอาองค์ความรู้ต่างๆ ที่ได้เรียนรู้ในห้องเรียนนะครับ มาทดลองจริงจากนอกห้องเรียน สิ่งที่ตามมาก็คือว่าตัวผลิตภัณฑ์เองก็ตามเนี่ยนะครับ จะมีโอกาสที่จะใช้จริงจากหน่วยงาน partner เราทั้ง หก หน่วยงานเนี่ยมาช่วยทำให้เกิดใช้งานจริงได้ ไม่ว่าจะเป็นในภาคอุตสาหกรรมหรือภาครัฐก็ตามนะครับ อันนี้เป็นนวัตกรรมที่สามารถจะใช้ได้จริงที่เรามองเห็นนะครับ อันนี้
คือทางมหาลัยกรุงเทพเองเนี่ยเรามีความถนัดในเรื่องของความคิดสร้างสรรค์อยู่แล้วรวมทั้งในเรื่องของด้านของบริหารธุรกิจนะครับ เรามีความเชื่ออย่างยิ่งว่า อาหารเนี่ยเป็นจุดสำคัญของประเทศ แล้วก็เป็นจุดที่น่าจะทำให้ สร้างความแข็งแกร่งด้านเศรษฐกิจให้กับประเทศได้ ฉะนั้นการที่เราจะพัฒนาลักษณะของการที่ทำให้ธุรกิจอาหารของเราเนี่ยไม่ได้เพียงเพียงแค่ว่า จากคุณค่าที่มันมีอยู่แล้วในเรื่องของความพิเศษของทั้งความ material ของไทย หรือแม้กระทั่งในวิธีการในการที่จะปรุงรสของอาหารไทยแล้วเนี่ยการนำความสร้างสรรค์หรือการนำเอามุมมองทางธุรกิจเข้ามาในการที่จะต่อยอดหรือสร้างทำให้เกิดความธุรกิจที่มีการรักษาความยั่งยืนได้และเป็น global ได้เนี่ยน่าจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้สร้างโอกาสนะฮะไม่ใช่เพียงแค่สำหรับนักธุรกิจหรือว่าเยาวชนรุ่นใหม่ของไทยอย่างเดียว แต่ขณะเดียวกันเนี่ยก็ยังเปิดโอกาสในการที่ขยายในเชิงเศรษฐกิจของระดับโลกให้กับประเทศได้
ก็ ซูกิชิเองเนี่ยเราก็ พูดง่ายว่า เราเป็นเราไม่ใช่แค่เป็น บริษัทที่เป็นร้านอาหารนะครับเราก็คิดว่าเรามี Product ที่ต่อยอดไปไปถึง Retail ด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยคือก็อยากให้น้องๆได้ได้เห็นว่า เด็กไทยรุ่นใหม่เนี่ยสามารถที่จะใส่ความคิดแล้วก็ใส่ Innovation ต่างๆเพื่อแข่งขันในระดับโลกได้นะครับเพราะฉะนั้น ก็อยากให้สนับสนุน รุ่นใหม่ๆเด็กรุ่นใหม่ๆนะครับที่จะเข้ามา จอยในโปรแกรมนี้เพื่อที่เราคิดว่าตรงนี้เป็นประโยชน์สำหรับประเทศไทยเราเองเพื่อที่เราจะได้เอา ingredient ต่างๆวัตถุดิบที่เรามีที่เราดีในประเทศเนี่ยสามารถที่จะให้ต่างประเทศแล้วก็ไปถึงระดับโลกได้เห็นรวมถึงแน่นอนครับว่า packaging เนี่ยก็เป็นส่วนสำคัญที่จะทำให้ Product เนี่ย สามารถที่จะไปได้ไกลขึ้นเราก็เลย มีโปรเจกต์นี้ขึ้นมานะครับแล้วก็ด้วย partner ที่แข็งแกร่งแล้วก็ ทั้งหมดที่เราร่วมด้วยกันเนี่ยผมคิดว่าเราน่าจะทำให้ Product เนี่ยไปได้ไกลครับ